ถ้าคุณคือคนคนหนึ่งที่ต้องการรวยตั้งแต่จิตใต้สำนึกฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ
เริ่มจากชีวิตของคนเราจะประกอบไปด้วยสองส่วนคือการแสดงออกการ action การทำการสร้างงานและ mindset คือความคิดและจิตใต้สำนึก
จิตใต้สำนึกการแสดงออกของคนเราจะประกอบไปด้วยสองแบบก็คือแบบลบและแบบบวก ซึ่งแบบลบกับด้านการเงินนั้นก็คือ เราจะมีคำพูดที่ว่าเงินเราใช้อีกแล้วหรอ ทำไมเราจะต้องใช้เงินอีกแล้ว เราเกิดอาการบ่น
เบื่อเงินเรามองว่าเงินนะเป็นเรื่องที่ยากและไกลตัวทำให้เราเหนื่อยทำให้เราล้า แน่นอนค่ะ เงินก็ไม่พอใจเหมือนกันกับการที่เราอะรู้สึกแบบนั้นกับเงิน วันนี้เราเป็นคนหนึ่งที่เรามีคำถามกับการจ่ายเงินรู้สึกว่าเงินทองเป็นของหายาก
รู้สึก
เราจะต้องประหยัดจนถึงที่สุด เราถึงจะมีเงินได้ เราถึงจะรวยได้
ฟังคลิปนี้ให้จบแล้วชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาลกับเรื่องการเงิน
ในขณะ
ที่บางคนบ่นด่าเงินแล้วรู้สึกว่าเงินหายาก แต่กับอีกคนหนึ่งรู้สึกว่าอุ๊ยเวลาเราจ่ายเงินไปเราได้ของถูกใจนะ เรามีความสุขในการจ่ายเงินเนี่ย ในสิ่งที่เรามีหนี้และเราสามารถจ่ายได้เนี่ย นั่นคือสิ่งที่วิเศษที่สุด เพราะฉันเป็นคนมีศักยภาพในการหาเงินมาจ่ายไงจ๊ะเธอเชื่อไหมเงินเนี่ยเป็นของหาง่ายมาก
แล้ว
ยิ่งเราใช้เราจะยิ่งได้เงินอีกเพราะว่าเงินเนี่ยคือระบบหมุนเวียนเขาชอบเหมือนน้ำอะที่ต้องไหลโฟถ่ายเท
เพราะ
การให้เงินได้ทำหน้าที่ของเขา แล้วเขาจะรักเรา เพราะเวลาเรารักใครสักคนเราก็รักที่เขาเห็นคุณค่าเห็นความสวยหรือเห็นความดีของเรา
เพราะ
ในจุดที่เรามองไม่เห็นด้วยซ้ำแต่กับเรื่องการเงินเธอควรที่จะมองเห็น เพราะวันนี้ถ้าเธอมองเห็นตรงนั้น เธอจะมีโอกาสในการสร้างเงิน แล้ว mindset ที่ง่ายของเธอจะสามารถสร้างเงินและดึงดูดเงินได้อย่างมหาศาลเธอลองดูง่ายๆสำหรับคนที่บอกว่าเงินหายากข้าวของแพง เราจะต้องลดมาตรฐาน standard เราลง สมมุติเราเคยกินเนื้อหมู เราก็ลองมากินเนื้อไก่ดู แต่กับอีกคนนึงเขารู้สึกว่าเงินนะหาง่ายมาก และข้าวของที่เรากินเราใช้อ่ะมันสมราคา เพราะเราอะซื้อคุณภาพ ซื้อระยะยาว long term เพราะชีวิตเรามันเป็นเกมยาวเธอเชื่อไหมโลกของเราหมุนเวียนเปลี่ยนไปแบบเร็วมากวิธีการหาเงินที่ง่าย
แล้ว
เราได้เงินเยอะมีเยอะมาก แล้วสำหรับหลาย ๆ อาชีพที่จะต้องล้มหายตายจากไป นั่นเป็นเพราะโลกของเราได้หมุนไปแล้วเวลาแล้วค่ะ
ถึง
ที่เราจะเลือกว่าเราเป็นคนที่อยู่ในด้านบวกหรืออยู่ในด้านลบ แน่นอนว่าคนที่อยู่ในด้านบวก คุณจะรอดในทุก ๆ วิกฤต เพราะเชื่อไหมคะ ทุกวิกฤตมีโอกาส แล้วคนที่รอดก็คือคนที่มี mindset ทางด้านบวก แต่ถ้าคุณยังอยู่ในด้านลบคุณจะโทษทุกๆอย่าง
คุณ
นั่นก็คือ trauma นั่นคือปม นั่นคือปัญหา นั่นคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากโลกจะแตก แต่กับคนคิดด้านบวกอ่ะ เขาเห็นว่าเขามีปม เขาพร้อมที่จะเคลียร์ค่ะ ฉันพร้อมที่จะไปต่อ เพราะการเดินทางไกลฉันไม่จำเป็นต้องแบกเป้นะฉันพร้อมที่จะเรียนรู้และยอมรับมัน
ฉัน
เพราะฉันเป็นคนเลือกเอง แน่นอนว่าฉันสามารถเป็นคนรวยได้ แต่กับน้องด้านลบคือ อุ๊ย
ทำไมล่ะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ก็โลกมันหมุนเร็วอะแล้วฉันจะวิ่งทันโลกได้ยังไง ฟังนะคะ ขึ้นเครื่องบินเนอะแล้วแน่นอนชีวิตจริงยิ่งกว่าฟ้ามีตา
เนาะ
ชีวิตจะวนลูปทำอะไรไว้
ค่ะ
สิ่งที่เราได้ก็จะเป็นเช่นนั้น เราส่งพลังงานลบออกไป สิ่งที่เราได้ เราจะเหนื่อยล้า
ได้
เราจะท้อ เราจะรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง เราจะเครียดกังวล worry แล้วหน้าเราจะแก่เร็วมากไม่ว่าจะปัญหาเล็กหรือปัญหาใหญ่
ไม่
เราก็จะมองว่ามันใหญ่เสมอ แล้วเราก็จะรู้สึกว่ามันกลายเป็นเชือกที่ขมวดปมอย่างเกี่ยวผสานกันอย่างลงตัว โดยที่เรารู้สึกว่าเราคงจะแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว เราก็คงต้องยอมรับชะตาชีวิตที่มันเป็นแบบนี้ ซึ่งความเป็นจริง เราสามารถเลือกได้ค่ะ แล้วถ้าคุณหลุดมาจากตรงนั้น
ค่ะ
คุณจะสนุกสนานกับการสร้างสรรค์ สนุกกับการสร้างเงิน ไม่ใช่สนุกกับการใช้เงิน เพราะว่าคนที่อยู่ในแดนลบเนี่ยเขาจะสนุกกับการที่เราใช้เงิน ไปกับสิ่งของที่เราอาจจะไม่ได้ต้องการด้วยซ้ำแต่ว่าเราเห็นคนอื่นๆเขามีและเราก็ต้องมีบ้าง เพราะภายในเรามันโหวงเหวง ความจริงคือเงินคือเครื่องมือด้วยซ้ำนะคะ เงินไม่ใช่รางวัลค่ะ เงินคือเครื่องมือในการต่อยอดทำให้ชีวิตเราง่ายและสบายเพิ่มมากขึ้น แล้วแน่นอนว่ารากฐานของการเงินคือความสัมพันธ์ของตัวเรากับการเงินค่ะ
ค่ะ
ว่าวันนี้เราอะมองการเงินในรูปแบบไหน เราเลือกที่จะเป็นคนแดนลบหรือแดนบวก แน่นอนว่าผลลัพธ์แตกต่างกันเยอะมากๆ
ค่ะ
ถ้าวันนี้เราอะให้ตัวเงินยิ่งใหญ่มากกว่าตัวเรา แน่นอนว่าเงินจะหายากมาก เราต้องลองกลับมาสำรวจตัวเองดูนะคะ ว่าความคิดของเรากับเงินอะคือเรามองว่าเงินใหญ่กว่าตัวเราหรือเปล่า แต่ถ้าวันไหนที่เรามองตัวเองว่าเราอะใหญ่กว่าเงิน เพราะว่าต้นทุนมนุษย์อะคือต้นทุนที่สูงที่สุดมากกว่าตัวเงินด้วยซ้ำทั้งสติปัญญาการพัฒนาการเจริญเติบโตแล้วการไม่ยอมแพ้จิตใจจิตใต้สำนึก passion ตัวแน่นอนว่าเราทุกคนมีความ
แล้วเงิน
authentic เป็นตัวเองเรามีอำนาจในการสร้างเงิน การสร้างอะสนุกกว่าการใช้ เมื่อไหร่อะเราอยู่ในแดนบวกเมื่อนั้น แล้วแน่นอนว่าเราจะอยู่ใน flow state ไม่มีปัญหาเรื่องการเงินอีกเลยค่ะ และในตอนนี้ซันเปิดคลาสพิเศษ ยกระดับ vibration เปลี่ยนชีวิตเรื่องการพลังงานเปลี่ยนไว้เปลี่ยนชีวิตเป็นคลาสปรับพื้นฐานที่จะทำให้ทุกอย่างในชีวิตเป็นเรื่องง่าย
เมื่อ เปลี่ยน
และต่อมาเป็นคลาสฮอตฮิตก็คือบอกลา trauma ทางการเงิน ทุกปมปัญหาทางการเงินเราเคลียร์ได้ปลดทุกปัญหาทางใจที่มีเกี่ยวกับเงินทำงานระดับจิตใต้สำนึกพร้อม manifest ชีวิตใหม่ค่ะ และอีกคลาสหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้ก็คือรวยระดับ DNA คลาส
เป็นค่ะ
advance นะคะ ที่เปลี่ยนให้เราเป็นคนรวยตั้งแต่จิตใต้สำนึกจนกระทั่ง action manifest เลย ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วเจอซันในคลาสนะคะ